ให้คำแนะนำ รายละเอียดบริการก็ดีและราคาก็จับต้องได้นะครับ
เขาบริการดีแล้วก็รถให้เลือกมากแล้วรถใหม่แล้วไม่มีรถน้ำท่วมค่ะ อันนี้ confirm ได้
ง่ายแค่บัตรประชาชนใบเดียว คุณก็ได้รถที่คุณต้องการนะคะ
บริการดีมากครับพี่ให้เต็ม10เลยครับ
ประทับใจพนักงานดูแลอย่างดีค่ะ ให้ความรู้แล้วก็แนะนำรถที่ตัวเองสนใจนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะเดี๋ยวให้คุณพี่ค่ะแนะนำตัวหน่อยว่าชื่ออะไรแล้วก็เดินทางมาจากที่ไหนค่ะ
อ๋อผมวิโรจน์สมมาลีนะครับ เดินทางจากบ้านพลุ อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับ ก็วันนั้นมาดูรถที่นี่โชว์รูมนี้ก็มีหลากหลายหลายคันหลายยี่ห้อ พอดีมาดูก็มาเจอคันนี้แหละ ถูกใจมากเลย แล้ว ทางโชว์รูมก็ให้คำแนะนำ รายละเอียดบริการก็ดีทุกอย่างครับและราคาก็ จับต้องได้นะครับ ถือว่าโอเคละพอใจทั้งสองฝ่าย ทั้งผู้ขายทั้งผู้ซื้อสบายใจกัน ก็เชิญชวนนะครับ ใครที่ อยากได้รถมือสองสภาพดีๆนะครับ ราคาเป็นกันเอง ก็เชิญที่โชว์รูมซาวรีได้เลยนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ
ลูกค้าเดินทางมาจากอำเภอสิงหานครเลย
สิงหานคร
ออกรถที่เราเป็นไงยากไหมเอ่ย
ไม่ยากค่ะ
เอกสารวุ่นวายไหม
ไม่วุ่นวายค่ะ
แล้วการบริการเป็นไงบ้างเอ่ย
ดีค่ะ พนักงานดีมากทุกคนให้บริการให้ความคิดเห็นแก้ไขปัญหาให้ช่วยเหลือทุกช่องทางที่เพื่อที่จะได้รถ
เยี่ยมเลย แล้วรถของเรามีให้เลือกชมเยอะไหม
มีมากค่ะ มีหลายแบบมีหลายอย่างมีทั้งกระบะ มีหลายยี่ห้อ
รู้สึกว่าของพี่นี่ตั้งใจมาดูเป็นโตโยต้ายาริสเลย
ใช่เพราะว่าชอบโตโยต้ายาริสค่ะ
ก็คือคันเก่าใช้ยาริสอยู่แล้วเนาะ
ใช่แล้วค่ะ
แต่ถ้าเกิด ฝากบอกอะไรถึงเพื่อนหรือทีมงานบ้างไหมเอ่ยใครที่ตามหารถอยู่หรือจะ turn รถแบบนี้
ค่ะถ้าใครจะเปลี่ยนรถ turn รถนะคะมาที่นี่ได้เลยนะคะ เพราะว่า เขาบริการดีแล้วก็รถให้เลือกมากแล้วรถใหม่แล้วไม่มีรถน้ำท่วมค่ะ อันนี้ confirm ได้
สวัสดีครับผมสวัสดีครับแนะนำท่านผู้ชมนิดนึงครับชื่ออะไรครับอาชีพอะไรครับ
ชื่อนุยด้าสันบัวบูค่ะ ค้าขายอยู่
ค้าขาย
ขายอาหารอยู่ที่ตลาดโต้รุ่ง
ขายอาหารอยู่ที่ตลาดโต้รุ่งดูมาจาก เฟซหรือเฟซบุ๊กหรือว่าเพื่อนแนะนำมาครับ
มีเพื่อนแนะนำมา
เพื่อนแนะนำมาและก็การจัดไฟแนนซ์ยุ่งยากไหม
ไม่ยุ่งยากเลย
ง่ายไหม
นอนอย่างเดียววันนั้น
นอนอย่างเดียว
นอนอย่างเดียวแค่ถือบัตรประชาชนใบเดียวให้พนักงานเรียบร้อยหมด
บัตรประชาชนใบเดียวให้กับพนักงาน
เรียบร้อยหมด
เรียบร้อยหมดนะครับคนที่อยากจะหารถเหมือนกะและก็คนที่ดูในคลิปนี้อยู่เชิญชวนหน่อยแล้วกันครับมาที่ซาฟารี
ถ้าใครสนใจต้องการรถไปใช้งานหรือ ทำอะไรก็ได้แล้วก็สนใจทักมาได้ที่ซาฟารีนะคะ ง่ายแค่บัตรประชาชนใบเดียว คุณก็ได้รถที่คุณต้องการนะคะ
ลูกค้าแนะนำตัวเองหน่อยครับ
ครับชื่อวิทย์ครับพี่
ครับ
ทำงาน ร้านอาหารตามสั่งครับพี่
ครับผม สาเหตุที่เข้าไปใช้บริการที่ร้านของเราก็คือ
เห็นตามเฟซตามเพจครับพวกนี้แล้วก็ ในเว็บไซต์แล้วก็หารถรุ่นนี้อยู่ด้วยพอดีสีเทา
อ๋อครับแล้วก็ในส่วนของการให้บริการพนักงานของเราเป็นยังไงบ้างครับรบกวนให้คะแนนหน่อย
บริการดีมากครับพี่ให้เต็ม10เลยครับ
โอเคครับ งั้นรบกวนฝากแนะนำ เพจของร้านหน่อยครับแนะนำร้านนิดนึง
นะครับ ถ้าใครสนใจมองรถมือสองนะครับที่สภาพดีแล้วก็ บริการการขายดีก็แนะนำเว็บไซต์นี้ได้เลยครับพี่
ดีครับ
สวัสดีค่ะ
แนะนำท่านผู้ชมนิดนึงครับผม
ชื่อณัฐธิดาบัวทองนะคะ เป็นคุณครูอยู่โรงเรียนเอกชนในหาดใหญ่นะคะ เนื่องจากรถประสบภัยน้ำท่วมนะคะ ก็เลยสนใจได้ติดตามทางเฟซนะคะ Facebook นะคะ เข้าไปดู ที่ศูนย์รถนะคะ ศูนย์ซาฟารีค่ะ ถูกใจมีรถนะคะที่สวยงามได้เข้ามาที่ศูนย์ค่ะ แล้วก็ประทับใจพนักงานดูแลอย่างดีค่ะ ให้ความรู้แล้วก็แนะนำรถที่ตัวเองสนใจนะคะ แล้วก็เดินดูหลาย ๆ คันค่ะ แล้วก็ไปประทับใจกับคันนี้นะคะ Toyota Wish นะคะ แล้วก็ได้ในราคาที่ประทับใจนะคะ ได้ส่วนลดด้วย นะคะ เจ้าของก็ บริการดีนะคะ ได้ดูแลทั่วถึงนะคะ
ครับผม
สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ศูนย์รวมรถยนต์ Safaree Carcenter หรือว่า SFR Premium Car นั่นเองครับ ที่นี่นะครับเปิดบริการทุกวันตั้งแต่ 8 โมงครึ่งถึง 5 โมง 15 กันเลยทีเดียวนะครับ พิกัดร้านตั้งอยู่ที่ถนนกาญจนวนิชสงขลาหาดใหญ่สายเก่า ใครสนใจที่นี่เรามีรถให้เลือกมากกว่า 350 คัน สามารถทักแชทเพจได้เลยครับผม บ๊ายบาย